สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะทุกคนมื้อนี้นะฝนตกเบิดมื้อเลยนะคะส่วนข่อยจะได้ออกมาข้างนอกถ่ายคลิปก็ต้องถ่าฝนเซาตกนะคะ ข่อยสิพาทุกคนน่ะมาเบิ่งดอกต้นแพรอนนะคะ บ้านเฮาเขาเอิ้นนะ เขาเอิ้นอีหยังเนาะ <laughs> แต่ว่าอยู่ประเทศสวีเดนเขาเอิ้นแพรอนนะคะ ดอกดกดกค่ะทุกคนคันดอกดกนี่ก็หมายความว่า หน่วยมันน่ะสิดกนำนะคะทุกคนมาเบิ่งกันค่ะ มื้อนี้ข่อยมีเรื่องมาคุยให้ทุกคนฟังอีกนะคะ เมื่อวานนี้ลูกชายกับลูกไผ่ข่อยน่ะโทรมาเว้าเรื่องอีแม่ป้าบอกให้ข่อยนะกลับบ้านไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักปลูกหญ้าขายนำตลาดนัดนะคะมื้อนี้เลาโทรมาหาข่อยเองเลยค่ะทุกคน <laughs> เลาโทรมาแล้วเลาก็ถามว่าเป็นจั่งใดอยู่สวีเดนคือว่ามีการมีงานทำเงินเดือนเป็นแสนคือได้ไปหายืมเงินนำหมู่นำพวกใช้คือสิอยู่ทุกข์อยู่ยากแท้เบิ่งคลิปใดก็ขุดดินกุนๆอยู่ซุคลิปแท้ว่าซั่นค่ะทุกคนละว่า ป้าเบิ่งคลิปคนอื่นน่ะมีตั้งแต่เขาน่ะไปท่องเที่ยวหันเที่ยวนี่แต่งตัวสวยๆงามๆใส่ทองใส่เพชรน่ะเต็มตัวอยู่พระเจ้าของอีหยังเสื้อก็นุ่งแต่ตัวเก่า <laughs> ว่าซั่นค่ะทุกคนโอ้ยข้อยอยากหัวแม่ป้า กลับคืนมาอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิบ่ดีบ่อยู่ใกล้พี่ใกล้น้องใกล้ลูกใกล้หลาน ไปอยู่พุ่นน่ะลำบากตากตำปานนั่นสิอยู่เฮ็ดหยังว่าซั่นแล้วว่าทุกคนคันบ่กลับคืนมานั่นก็ฟ้าวคิดหาอ่านอวยสำพางบ่ทันได้เฒ่าไปกว่านี้ไปหาคนรวยๆไปหาคนที่เฮ็ดให้เจ้าของมีสีมีสันพุ่นน่ะสิไปทนอุดอู้เฮ็ดหยังไปขุดดินงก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 อหยังมันบ่แม่นเมืองนอกเมืองนาได้แบบจั่งซั้นพะนะทุกคน ข่อยก็เลยบ่มีคำสิเว้าข่อยก็เลยมีแต่หัวนะคะ ข่อยก็เลยอธิบายให้แม่ป้าฟังนะคะว่าเงินเดือนหลายก็จริงอยู่แต่ว่าเขาก็หักภาษีหลายคือกันเหลือจากนั้นน่ะจั่งค่อยได้เป็นเงินเฮาครึ่งหนึ่งข่อยก็ส่งบ้านส่วนครึ่งหนึ่งข่อยก็เอาไว้ใช้หนี้ล่ะข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะเงินที่ข่อยน่ะเอาไปใช้หนี้ใช้สินน่ะก็แม่นเงินทำงานข่อยอะล่ะแม่ป้าคันแม่นข่อยอยู่เมืองไทยคันแม่นข่อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาข่อยสิอันได้ใช้หนี้ใช้สินบ่เจ้าก็คิดเบิ่งได้เปียงข่อยเลยว่าจั่งซี้น่ะเลาก็เลยว่าจักแล้วก็เห็นคลิปยามใดก็เห็นแต่ขุดดินก้นๆอยู่ซุคลิป <laughs> ว่าซั่นค่ะทุกคนข่อยก็เลยอยากหัว ข่อยก็อธิบายให้เลาเข้าใจหลายเรื่องอยู่นะคะข่อยก็ว่าคันข่อยน่ะทำงานอยู่นี่จนฮอดข่อยเกษียณอายุเฒ่าไปข่อยก็สิมีเงินบำนาญกินแต่คันข่อยน่ะกลับไปอยู่เมืองไทยไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคันข่อยอายุ65ขึ้นไปน่ะข่อยน่ะบ่มีกำลังที่เฮ็ดนาอีกแล้วถ้าข่อยเฮ็ดงานอยู่นี่ฮอด65ปีข่อยก็ได้เงินเกษียณกิน ข่อยก็ต้องเลือกอยู่นี่ล่ะแม่ป้าบ่ต้องเป็นห่วงข่อยดอกก็เลยว่าจั่งซี้นะคะข่อยอยู่นี่มาน่ะเพิ่งจะมาได้แค่5 ปีกว่าหนึ่งทุกอย่างมันบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง อีกจักปี2 ปีข่อยคิดว่าทุกอย่างมันสิดีขึ้นดอกข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แล้วก็เห็นนะคลิปข่อยนะคะว่าคลิปใดก็มีแต่ยากแต่เรื่องเงินบ่มีเงินใช้คันอยู่ทุกข์อยู่ยากหลายก็กลับมาเลี้ยงกบ <laughs> เลี้ยงกบขายแล้วปลูกผักปลูกหญ้าขายนำตลาดนัดสิบ่ดีติว่าซั่นค่ะ ข่อยก็อธิบายให้เลาฟังนะคะว่าความแตกต่างของเมืองไทยกับสวีเดนมันก็ต่างกันนะคะอยู่บ้านเฮาน่ะเศรษฐกิจก็บ่ดีนะคะอยู่นี่ถึงแม้ว่าช่วงนี้ข่อยจะลำบาก แต่ว่าต่อไปน่ะข่อยก็มองเห็นอนาคตอยู่นะคะคันแม่นข่อยทำงานไปเรื่อยๆ ต่อไปข่อยก็สิมีเงินเก็บนะคะถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะทุกคน แล้วถ้าข่อยกลับไปอยู่เมืองไทย เศรษฐกิจก็แฮ่งบ่ดีข่อยสิไปเสียเวลาปลูกผักปลูกหญ้าซั่วข่อยสิได้ขายนะคะต้องใช้เวลาเลี้ยงกบก็ต้องใช้เวลาซั่วกบสิใหญ่นะคะทุกคน แต่อยู่นี่ข่อยทำงานทุกมื้อได้เงินทุกเดือนนะคะ มันก็ต้องมีทางออกที่ดีกว่าอยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเลาก็สิเป็นห่วงข่อยนั่นล่ะค่ะ เลาก็เห็นข่อยลำบากเลาก็ว่าให้ข่อยน่ะปาผัวซะซ้ำบ่ทันได้เฒ่า อายุ50นี่ก็ถือว่ายังบ่ทันได้เฒ่าดอกว่าซั่นฟ้าวปาฟ้าวหนีว่าซั่นว่า <laughs> สิมาคุมให้แต่ข่อยปาผัวให้ข่อยไปหาคนรวยๆตั้งแต่ข่อยมาอยู่สวีเดนนี่5 ปีกว่าแล้วข่อยยังบ่เห็นผู้ใดรวยลื่นกันอยู่ค่ะทุกคน แล้วคนทรงมีฐานะแน่เขาก็มีลูกมีเมียเนาะเขาก็บ่มาเบิ่งล่ะข่อยก็อายุ50กว่าแล้ว ถ้าคนโสดน่ะเขาก็ไปหาคนหนุ่มๆสาวๆอ้อๆพุ่นล่ะทุกคน โอ้ย อีแม่ป้านี่ก็ได้ อันก่อนที่โทรมาหาข่อยนั่นไปหาแม่ข่อยก่อนเด้ทุกคนไปเว้าว่าบอกมันกลับมาบ้านซะมาเฮ็ดนาให้แม่ป้านี่ว่าซั่น <laughs> มื้อนี้วันหยุดแต่ว่ารถหลายหลายค่ะ ปุ๊ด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  ข่อยรู้นะคะว่าอีแม่ป้าเลาอยากให้ข่อยปาพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เพราะว่าเลาอยากให้ข่อยไปหาผัวฝรั่งรวยๆนะคะ เพราะว่าเลาเน้นนะคะว่าฟ้าวหนีฟ้าวหนีอย่าสะไปทนอยู่นำฝรั่งขี้นกคักหลาย เทิงเฒ่าเทิงทุกข์เทิงตาบอด ยังสิไปทนอยู่ใช้ชาติเฮ็ดหยัง ฟ้าวไปหาใหม่พุ้นไปหาหม่องที่เป็นตาพี่น้องพึ่งพาอาศัยได้พุ้นน่ะว่าซั่นค่ะ ทุกคนคำนี้น่ะ เลาเน้นเลยนะคะว่า หม่องที่พี่น้องพึ่งพาอาศัยได้นะคะ <laughs> โอ้ยนอกจากสิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดทุกคน ข่อยน่ะคิดแต่ว่าข่อยน่ะมีงานทำแล้วข่อยน่ะอยากหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของนะคะข่อยเลยบ่คิดเรื่องที่สิไปหาฝรั่งรวยๆนะคะทุกคน เพราะว่าในอนาคตอีก10ปีหรือ15ปีข่อยเกษียณข่อยก็สิมีเงินบำนาญกินนะคะคันข่อยอยู่ประเทศสวีเดน แล้วอีกอย่างหนึ่งในช่วงที่ข่อยทำงานอยู่15ปีนี้ข่อยก็ต้องสิมีเงินเก็บล่ะค่ะ ทุกอย่างก็ต้องดีขึ้นกว่าเก่านะคะทุกคน อีแม่ป้าเลาน่ะบ่มีคนเฮ็ดนาให้เลาคือใดบุนี่เลาเลยอยากให้ข่อยไปเฮ็ดนา <laughs> เอ้ย อากาศก็ครึ้มนะคะฝนสิตกมาอีกอยู่นี่ข่อยว่า ค่ะทุกคนมื้อนี้ข่อยก็มีเรื่องเว้าให้ทุกคนฟังแค่นี้นะคะ เอาไว้คุยกันในคลิปหน้านะคะ ค่ะ ก่อนสิจบคลิปนะคะข่อยก็ขอให้แฟนคลับทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ